สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เป็นบทเรียนแรกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เรื่องหรมและครนนะคะ กับคุณครูรัชดาพร Panduang หรือคุณครูแคร์นะคะ ในบทเรียนนี้นะคะ เราจะรู้จักกับคำว่าอะไรบ้างคำที่ 1 เลยนะคะ ก็คือตัวประกอบคำที่ 2 ก็คือตัวประกอบเฉพาะคำที่ 3 ก็คือการแยกตัวประกอบ 4 ก็คือการหาหรม 5 ก็คือตัวพหุคูณ และ 6 นะคะก็คือการหาครนนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ จะให้นักเรียนนะคะรู้จักกับคำว่าตัวประกอบก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถหาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนนับได้นะคะ เป็นยังไงเรามาลองดูกันเลยนะคะคำแรกที่เราจะรู้จักกันก่อนก็คือจำนวนนับจำนวนนับนะคะเป็นจำนวนที่ใช้เพื่อแสดงจำนวนสิ่งของต่างๆนะคะจำนวนนับนักเรียนอาจจะสับสนว่ามันจะเริ่มที่เลข 1 หรือเลข 0งั้นเรามาลองดูกันเลยนะคะ เช่นคุณครูนะคะจะนับต้นไม้ต้นไม้ในสไลด์นี้มีกี่ต้นคะ อันนี้ต้นที่ 1 อันนี้ต้นที่ 2 ใช่ไหม ต่อไปเราจะนับเสื้ออันนี้เสื้อตัวที่ 1 เสื้อตัวที่ 2 เสื้อตัวที่ 3 เสื้อตัวที่ 4 และเสื้อตัวที่ 5เสื้อมี 5 ตัวใช่ไหมคะ ต่อไปเราลองมานับไก่ ไก่มี 1 ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ไก่มีทั้งหมด 3 ตัว นักเรียนก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะลูกว่าจำนวนนับจะเริ่มที่เลขอะไรคะ จะเริ่มที่เลข 1 ต่อไปก็ 2 3 4 ไปเรื่อยๆ ไม่มีสิ้นสุดนะคะให้นักเรียนจำไว้ว่าเริ่มที่เลข 1 นะคะจำนวนนับเรานับของเริ่มที่เลข 1 จำนวนนับก็ต้องเริ่มที่เลข 1 นะคะ ต่อไป ตัวประกอบของจำนวนนับ ก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว ก็คือมีจำนวนนับ 1 ตัว ไปหารจำนวนนับอีก 1 ตัวแล้วก็ลงตัวคำว่าหารลงตัวก็คืออะไรคะ ก็คือหารแล้วเศษเป็น 0เราลองมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง เช่นเลข 8 เลข 8 เป็นจำนวนนับไหมคะเป็นจำนวนนับนะคะ 8 หารด้วย 1 1 คือจำนวนนับนะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 8 อันนี้หารลงตัวไหมเศษเป็นเท่าไหร่ลูก อันนี้เศษเป็น 0 ก็คือ เป็นยังไง เศษเป็น 0 ก็คือลงตัว หารลงตัวนะคะ หารลงตัว แสดงว่าถ้าหารลงตัวเนี่ยแสดงว่า 1 ตัวเนี้ยจะไปเป็นตัวประกอบของ 8 นะคะ เราลองมาหาอีกว่าอะไรหาร 8 ได้ลงตัว ตัวที่ 2 ก็คือ 8 หารด้วย 2 เท่ากับ 4 อันนี้ก็หารลงตัวก็แสดงว่าเลข 2 เนี่ยเป็นตัวประกอบของ 8 ด้วย ต่อไปมีอะไรอีกที่หาร 8 ลงตัว 8 หารด้วย 4 เท่ากับ 2หารลงตัวนะคะลูก ก็ 4 จะเป็นตัวประกอบของ 8 สุดท้ายคือตัวเลขอะไรคะ 8 หารด้วย 8 ก็คือตัวมันเองเท่ากับ 1หารลงตัว แสดงว่า 8 ก็เป็นตัวประกอบของ 8 เหมือนกัน จะสรุปได้ว่า ตัวประกอบของจำนวนนับเลข 8 เนี่ย มี 4 จำนวนก็คือมีอะไรคะ 1 2 4 และ 8 โอเค ต่อไปจำนวนนับที่หาร 12 ลงตัวจำนวนนับก็คือตั้งแต่ 1 2 3 ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเราก็ดูเลย 1 หาร 12 ลงตัวไหมหารลงเขียน 1 ได้เลย2 หารลงตัว 3 หาร 12 ลงตัว 4 ก็หารลงตัว ต่อไปเลขอะไรคะ 5 หารไม่ลงตัวนะ ต่อไปเลข 6 ไปหาร 12 ลงตัว จากนั้นก็คือเลขสุดท้ายก็คือตัวมันเองก็คือ 12 หาร 12 ลงตัวนะคะ ก็จะได้ 6 ตัวใช่ไหมลูก 1 2 3 4 6 12 จำนวนนับนะคะที่หาร 12 ลงตัวมี 6 จำนวนก็คือ 1 2 3 4 6 และ 12 เราจะเรียกจำนวน 6 จำนวนนี้ว่าเป็นตัวประกอบของ 12 นะคะ ทีนี้เราลองมาดูอีกข้อหนึ่งจำนวนนับที่หาร 30 ลงตัว 1 หารลงไหมคะ 1 หารลง 2 3 4 ไม่ได้นะคะต่อไปก็คือ 5 หารลงตัวเนาะ 6 7 ไม่ได้นะคะ เลขต่อไปก็คืออะไรคะ 10 มีอีกนะ 15 และสุดท้ายก็คือ 30เรามาดูกี่ตัวคะลูกที่หาร 30 ลงตัวเป็น 1 2 3 5 6 10 15 และ 30 นะคะ แล้วก็เขียนเลยตัวประกอบของ 30 ได้แก่ 1 2 3 5 6 10 15 และ 30 มีกี่ตัวคะ 1 2 3 4 5 6 7 8ทั้ง 8 ตัวนี้ตัวเลขทั้ง 8 ตัวนี้เป็นตัวประกอบของ 30 นะคะ ต่อไปเรามาดูค่ะ ตัวประกอบของ 7มีเลขอะไรที่หาร 7 ลงตัวบ้าง ก็คือเลข 1หารลงแน่นอน ต่อไปเลขอะไรคะ และ 7 เลยนะคะ ต่อไป 20 1 หารลงตัว 2 หารลงตัว 3 ไม่ได้นะคะ 4 ได้นะคะ 5 หารลงตัว เลขต่อไปก็คือ 10 และ 20 นะคะ ต่อไป 19ให้นักเรียนคิดนะคะว่ามีเลขอะไรหารลงตัวบ้าง ก็คือ 1 หารลงตัวแน่นอน และ 19 นะคะ มีแค่ 2 ตัว ต่อไป 35 จะมี 1 2 หารไม่ลงตัว 3 ไม่ได้ 3 หารไม่ลงตัว 4 หารไม่ลงตัว 5 หารลงตัว ต่อไปก็จะเป็นเลขอะไรคะ 7 และ 35จากสไลด์นี้นะ จะสังเกตได้ว่า 1 จะเป็นตัวประกอบของทุกจำนวน และข้อนี้เขาให้หาตัวประกอบของ 7 ใช่ไหมคะ ก็จะมี 7 เป็นตัวประกอบ หาตัวประกอบของ 20 ก็จะมี 20 เป็นตัวประกอบ หาตัวประกอบของ 19 ก็จะมี 19 เป็นตัวประกอบ หาตัวประกอบของ 35 ก็จะมี 35 เป็นตัวประกอบด้วย เพราะฉะนั้นจะสรุปได้ว่าจำนวนนับทุกจำนวนจะมีเลข 1 และตัวมันเอง เป็นตัวประกอบเสมอนะคะและจากการที่เราเรียนไปนะคะ ก็คุณครูนะคะจะให้ทำการบ้าน 3 หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คือหน้าที่ 2 หน้าที่ 3 และก็หน้าที่ 4 นะคะ